เอา เอา ไปอีกแล้ว นม โอ้ย ชานมไปถึงนั่นเลยเหรอ ปีนไปถึงนั่นเลย เดี๋ยวลงไม่ได้ ดูนะคะทุกคน ดู ดูเจ้าชานม ชานม เดี๋ยวลงไม่ได้เลย <laughs> ตามหาแมงมุม ชานมตามหา ลงมาเลย ลงมาเร็ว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  จะลงยังไงอะทีเนี้ย เอา เอา ลงไม่ได้แล้ว ซน <laughs> ซนมาก ซนมาก ลงไม่ได้แล้ว เอา ถอย ถอย เออ ถอย ใส่เกียร์ถอยเร็ว เดี๋ยวออกไม่ได้ ลงไม่ได้นะ ต้องใส่เกียร์ถอยแล้ว เร็ว ชานม เอา <laughs> ไปละ แมงมุมมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว มันหนีไปแล้ว ลงมาเลย ถอยเลย ถอย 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 เอา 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 เดี๋ยวจะมีคนตกลงมานะ ชานม เฮ้ย ลงยังไงล่ะทีเนี้ย ไปไม่ได้แล้ว <laughs> ทางตัน ชานม โอ้ย ดู ดูนะ ดูนะ จะลงยังไงล่ะเนี่ย ชานมต้องถอย เร็ว ถอย เออ ถอย หาทางลง อ้าว อ้าว ลงไม่ได้แล้ว ลงไม่ได้แล้ว อ้าว อ้าว ถอยหน้าถอยหลัง ถอยหน้าถอยหลัง อ้าว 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 ถอย ถอย <laughs> โอ้ย เนาะ ชานม ดูนะทุกคน ดูนะ ดูนะ ถอยมาก็ติด อ่ะ ติด หางติด ถอยแล้ว ถอย ถอย อ้าว อ้าว ลงยังไงทีนี้ สูงก็สูงด้วย สูงก็สูง ลงได้ไหม ฮะ ปีนแต่ละวันเนี่ยหาของ หาเรื่องทุกวันเลยนี่ ทำไงดีล่ะ ชานม ลงไม่ได้แล้ว ลงไม่ได้แล้ว ลุ้นด้วยกันนะคะ ชานมมา มานี่ มา มา ชานมมา ลงมา เนี่ย ลงตะกร้า นี่ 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 ลงมาเร็ว เร็ว เร็ว ลงมาแล้ว อ้าว เร็ว มา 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 ลงมา ลงมา นี่ ลงมาในตะกร้านี่ เร็ว ถอยก่อน ถอยก่อน โอ้ยเนาะ ขำก็ขำ สงสารก็สงสาร มาเร็ว ลงมา นี่ ลงมาในตะกร้านี่ เร็ว ลงมา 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 เร็วเร็ว เออ เออ เก่งมาก เก่งมาก มาแล้วค่ะ ชานมมาได้แล้ว ลงมาได้แล้วนะคะ นี่ ลงมาได้แล้ว